สวัสดีค่ะเพื่อนๆเพจสีสหายทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับการแชร์มุมมองคู่ทองคำนะคะ ในรูปแบบของเพจสีสหายนะคะ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคมนะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ใน Time Frame Month ราคาทิศทางยังคงขึ้นอยู่นะ แล้วก็ EMA ยังคงห่างนะคะ แนวโน้มก็คือชุดนี้นะคะที่เห็นแท่งแดงๆ มีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นการพักตัวนะคะ แต่ภาพโดยรวมของมันยังคงว่ามีโอกาสที่ราคาอาจจะดันตัวขึ้นต่อได้นะคะ โอเค ไปที่ week กัน ใน Time Frame Week นะคะ เราเคยวิเคราะห์กันไว้แล้วเนาะว่า ราคาชุดนี้นะคะลงมาเกิดสัญญาณ hit ใช่ไหม hit กับอันนี้นะคะ บ่งบอกว่าราคาเป็น sideway แต่ EMA ยังช้อนล่างนะคะ เลยมองว่าฮิตชุดนี้มีโอกาสดันนะคะ ให้ราคาปรับตัวขึ้นได้อยู่ แต่ทีนี้การดันราคาปรับตัวขึ้นชุดนี้นะคะ เราต้องมาดูว่ามีโอกาสที่จะเป็นขึ้นไปเป็น new high หรือเปล่านะคะ โดยที่เราก็จะต้องดูที่แนวต้านของ time frame week ไว้ก่อนอ่ะตีเอาไว้ week สีม่วงนะคะ ต้านด้านบนนะคะ ที่ปัจจุบันราคายังคงแบบเดินทางไปไม่ถึงละกันนะคะ ยังเดินทางไปไม่ถึง week มีด้านบน มีกรอบด้านล่างที่เป็นแนวรับนะคะ ที่เราตีเอาไว้ว่าชุดนี้นะคะ ราคาลงมาเนี่ยเป็น hidden ก็มีโอกาสที่ราคาน่าจะเป็นรูปแบบของการ sideway หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน time frame day กันนะคะว่าทิศทางเป็นยังไง week บอกได้แค่ว่า hit นะคะ hit ก็คือมีเป็นภาพของการ sideway แต่ว่า EMA ช้อนนะคะ อาจจะดันราคาขึ้นต่อได้นั่นเองอ่ะทีนี้มาดูใน day พอเรามาดูใน day เราจะเห็นว่า day นะคะ EMA ตัดกลางนะคะ บ่งบอกชัดเจนว่าราคายังคงอยู่ในกรอบของการ sideway นะ แล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบของtime frame week ด้วยบนล่างสีม่วงตรงนี้นะคะ ทีนี้ใน day เราก็จะเห็นกรอบเช่นกันนะคะ โดยที่กรอบ day อยู่ตรงนี้ day เป็นสีเขียว อ่ะ เห็นไหมมีกรอบของ day ที่ราคานะคะ เคยขึ้นมาแล้วก็มีการเทตัวลงมา เห็นไหมแล้วก็วิ่งปรับลงมาด้านล่างอ่ะให้เป็นกรอบของ day ชุดนี้ไปละกันนะคะ ที่ราคาเนี่ยไม่หลุดแนวรับชุดนี้ด้วย เพราะฉะนั้น day นะคะมองว่าราคาเป็น sideway sideway ชุดนี้นะคะ จะ side อยู่ในกรอบนี้หรือเปล่า เราจะเห็นว่ามีกรอบนี้นะที่ราคาวิ่งไม่หลุดเลยเห็นไหมคะนะคะเดี๋ยวเรา drop ลงไปดู time frame เล็กก่อน แต่เราดูภาพ day กันก่อน ภาพของ day นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะ sideway sideway ตรงไหนได้บ้าง ก็นี่แหละ วิ่งเล่นไปในกรอบกรอบนี้ได้ปึ๊บปึ๊บไม่หลุดดันขึ้นนะคะ การดันขึ้น ดันสามารถผ่าน high นี้ก็ได้มาใช้กรอบใหญ่ของ week ก็ได้เช่นกันนะคะ เป็นภาพของการ sideway อยู่นั่นเองฉะนั้นเดี๋ยวเราดูไปก่อนดูไปทีละด่านละกันนะคะ โอเค แล้วราคาชุดนี้นะคะ ตีเอาไว้มีแนวต้านอ่ะตีไว้แบบนี้ก่อน ถ้ายังผ่านต้านนี้ไม่ได้นะคะ ก็น่าจะเป็นการ sideway อะไรอยู่แถวๆนี้แหละนะคะใน day โอเค day เป็น sideway ชัดเจน EMA ตัดกลางนะคะ ไปดู 4 ชั่วโมงกัน พอเรา drop มาที่ 4 ชั่วโมงนะคะ กรอบการ sideway แคบลงนะ โดยที่ 4 ชั่วโมงเนี่ยมีกรอบอยู่ตรงนี้ ด้านบนที่ราคาไม่ผ่านสีส้มนะคะ แล้วก็เป็นกรอบกรอบเดียวกับ day นั่นแหละด้านล่างนะคะ สีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นจากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย sideway อยู่ในกรอบกรอบนี้แหละ โดยที่อ่ะหนึ่งของ 4 ชั่วโมงตีแบบรวมๆตรงนี้นะคะ จะมีแนวรับชุดนี้นะที่ราคาเนี่ยลงมากี่ครั้งก็ยังไม่ผ่านเห็นไหมคะ แม้ว่าชุดนี้จะลงมาเหมือนแบบทำเหมือนจะทำอย่างนี้นะปึ๊บปึ๊บเห็นไหมคะทำ low ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นใน 4 ชั่วโมงนะคะ เราจะได้กรอบอีกหนึ่งกรอบละกัน อาจจะเป็นกรอบของ 1 ชั่วโมงแหละแต่เราเห็นชัดอยู่ใน 4 ชั่วโมงตรงนี้ด้วย เล็กๆตรงนี้เห็นไหมคะ ให้เป็นสีชมพูนะ ถ้าราคาชุดนี้นะคะ เห็นไหมชุดนี้วิ่งอยู่ในกรอบที่เล็กลงแล้วนะคะให้เป็นกรอบอันนี้ แล้วก็ยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ในกรอบของการ sideway แนวคิดในการเข้าเทรดนะคะ ก็น่าจะเป็นแนวคิดของการ sideway นั่นเอง ราคาขึ้นมาถึงแนวต้านใช่ไหมแนวต้านชุดนี้นะคะ supply ชุดนี้แนวต้านนะ ถ้าราคาไม่ผ่านนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบกรอบนี้ เพราะฉะนั้นขึ้นถึงด้านบนนะคะ ถ้ามีสัญญาณใน time frame เล็กๆที่เราสามารถจะ sell ได้นะคะ ก็สามารถกด sell ลงมานะคะ แล้วก็ต้องเหมือนแบบเก็บตามกรอบเหมือนตีปิงปองไปมาเนาะทีนี้มีภาพอย่างนี้ให้ละกันนะคะว่า สมมุตินะคะ ว่าถ้า sideway ชุดเนี้ยจบแล้วเรามีมุมมองว่าจะเป็นทิศทางของการขึ้น ขึ้นในที่นี้คือขึ้นแบบ sideway นะคะ ไปแบบ sideway นะคะ เราอาจจะมองได้ว่าจุดเนี้ยถ้าเป็นจุดต่ำสุดนะคะของ 4 ชั่วโมงเห็นไหมราคาลงมาใช้แนวรับ 4 ชั่วโมงนะคะ ที่เป็นโซนต้นกำเนิด แล้วราคาไม่หลุดเห็นไหมคะ ราคามีการดันตัวขึ้นนะ จุดต่ำสุดคือจุดจบ sideway คือจุดนี้นะตีไว้ให้ก่อนลูกศรนะ อันนี้เป็นมุมมองว่า sideway up ขึ้นไปก่อน up ไปแถวแถวแนวต้านเนี่ย เส้นเหลืองกรอบแดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ไกลมากนะคะ เราจะเห็นว่าราคาปรับตัวลงมาถึงแนวรับของ 4 ชั่วโมงนะคะ แล้วราคามีแรงดันกลับขึ้นไปใช่ไหม 1 แล้วนะ 2 ใน 1 ชั่วโมงเองเนี่ยค่ะ เมื่อราคามาชนแนวต้าน ราคาก็มีการพักตัวกลับลงมา แต่เราจะเห็นว่าใน 1 ชั่วโมงนะคะ ก็มีแนวรับอยู่ <coughs> เห็นไหม 2 นะคะ ราคาตัวลงมาใช้นะคะ เกิดการ sideway อะ drop ลงไป 15 นาที เราก็จะเห็นว่าเขาก็มีแนวรับของเขาที่ไม่ผ่านเช่นกัน เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็อาจจะเป็นไปได้ในมุมมองของการที่จะปรับขึ้นก่อนนะ sideway เพื่อปรับขึ้นไปข้างบนตรงนี้ sideway อยู่นะคะ เราจะเห็นว่าเราสามารถเมื่อเช้าราคาลงมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ราคามีแรง buy กลับขึ้นไปเลย อะ มาดูที่ตรงนี้ ซึ่งปัจจุบันราคามาติดแนวต้าน ถ้าจะขึ้นต่อนะ ถ้าจะขึ้นต่อนะคะ เรามองว่าราคาน่าจะเกิดการเห็นไหม ขึ้นถึงแนวต้านปุ๊บ แน่นอน ราคาจะเกิดการพักตัวค่ะ พักตัวแค่ไหนไม่รู้นะคะ อะ พักตัวแค่ไหนไม่รู้แถวๆนี้ เอาว่าเป็นกรอบของการ sideway นะคะ พักตัวเล็กๆ EMA ยังคงช้อนนะ พักตัวเล็กๆ EMA ยังคงช้อน สมมติพักอย่างนี้ แล้ว EMA ยังคงวิ่งช้อนรับแบบนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาชุดนี้อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อดันราคาใช่ไหมคะ ดันไปไหน ต้านนี้ 1 ต้านนี้ 2 ราคามีต้านอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปทีละรับทีละต้านเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจุดเนี้ยมันเป็นจุดของจุดจบจริงๆ จุดจบของการ sideway จริงๆนะคะ มันก็น่าจะเป็นชุดของการที่ราคาปรับตัวขึ้นมา พักตัว เห็นไหม พักตัว 1 นะคะ สีฟ้านะ กรอบพักตัวตรงนี้ ใช่ไหมคะ พักตัวแล้วเกิดจุดต่ำสุดตรงนี้ ราคาก็อาจจะแบบดันขึ้นมา แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพักใหญ่เนาะ น่าจะเป็นพักเล็กๆละ อะ อันนี้ไม่ค่อยสวย ไปดู 15 นาที อะ ไป 15 นาทีเราจะเห็นว่าราคานะคะ มีการปรับอันนี้นะ พักใหญ่ๆ พักนี้ อะ ถ้าพักเล็กๆตรงนี้นะคะ ดันตัวต่อ พักเล็กๆตรงนี้ดันตัวต่อ อะ มีโอกาสที่อาจจะดันตัวขึ้นได้เช่นกันเนาะ อะ โอเค แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่าราคาเนี่ยยังคงวิ่งอยู่ในกรอบของการ sideway นะคะ sideway อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเก็บกำไร TP ของเราอาจจะต้องเก็บในกรอบกรอบเนี้ยค่ะ เนาะ กรอบกรอบเนี้ย อะ เพราะฉะนั้นถ้าราคายังไม่สามารถผ่านได้ชุดนี้นะ แล้วเกิดการพักตัวบริเวณ area นี้ นะคะ พักตัวบริเวณอะไรนี้ EMA รับ support อาจจะเป็นการดันตัวขึ้นอีกชุดหนึ่งก็ได้อ่ะพัก อันนี้นะ ตรงนี้ดูยากมากเลยนะคะ จะเป็นพักๆอะไรแถวๆนี้ กับ 2 ก็คือราคาถึงแนวต้านแล้ว เราไปดูใน time frame เล็กๆซิว่า ถ้าเกิดว่าราคามีการ sideway นะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ขนาดใหญ่ๆๆๆๆขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะม้วนตัวกลับลงมานั่นเอง กลับลงมาแล้วไม่ผ่านแถวๆนี้นะคะ นี่มีแนวรับทุกแนวรับแนวต้าน มันเริ่มแคบลงเรื่อยๆแล้วเห็นไหมโอเค เราตีซิอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่จะมองได้เลยนะคะก็คือ เอ้ย เหมือนจะเบรกนะ โอเค สิ่งที่เรามองได้เลยก็คือว่าราคาวิ่งอยู่ในกรอบกรอบนี้นะคะ ที่ตีเอาไว้ให้ ถ้าผ่านได้ก็จะคือมาเจอต้านต่างๆ ตรงนี้นะ โดยส่วนตัวมองว่าอาจจะเฉยๆนะคะ มองว่าถ้าราคาพักตัวเล็กๆ ตรงนี้นะคะ EMA รับ support นี่ปึ๊บ พักตัวเล็กๆ EMA รับ support อ่ะไปต่อชนต้าน พักอีกหน่อยปึ๊บอ่ะอาจจะเป็นภาพนี้ก็ได้นะคะ ภาพที่ 1 ถ้าจะดันตัวขึ้นต่อ ภาพที่ 2 ก็คือไม่ผ่านต้านต้านนี้แหละ แล้วเกิดการพักตัวแบบใหญ่ๆ ตรงนี้ พักอย่างนี้เห็นไหม พัก side อยู่นั่นแหละ จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะขึ้นก็ไม่ขึ้น สุดท้ายก็อาจจะปรับตัวกลับลงมาหาแนวรับด้านล่างนะคะ แล้วก็อาจจะต้อง TP ละนะคะ โอเค มุมมองวันนี้มองได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นภาพของการ sideway อยู่ในกรอบกรอบนี้นะคะ ซึ่งถ้าราคามีการพักตัวชุดนี้ไม่ผ่านปรับตัวลงมาอ่ะรับแรกเนี่ยก็คือชุดนี้แหละ ถ้าผ่านได้ <clears throat> ถ้าผ่านรับนี้ลงมาได้นะคะเราไปดู day นะ มีโอกาสที่ราคาถ้าปรับตัวลงมาก็ยังจะมาเจอแนวรับของ day ตรงนี้เช่นกันอ่ะ <clears throat> เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าราคาชุดนี้เป็นแบบเส้นขวาที่ปรับตัวขึ้นนะ เป็นสีน้ำเงินแล้วกัน ชุดนี้จะพักเล็กๆ ดันราคาขึ้นชนแนวต้าน พักเล็กๆ ดันตัวขึ้นนะคะ แต่ถ้าต้านนี้ก็ยังไม่ผ่าน ผ่านไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นภาพของการที่ราคาพักตัวใหญ่ ๆ นะคะ มีการพักตัวใหญ่ ๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร พักตัวใหญ่แล้ว <coughs> ไม่สามารถผ่านต้านได้นะคะ ก็จะปรับตัวลงมานะคะ ปรับลงมา ถ้าปรับลงมาด้วยความเร็วแรงชันเข้าชุดนี้นะคะ ก็ให้ดูที่การพักตัวของชุดนี้ก่อน ถ้าชุดนี้พักแล้วเป็นแนวโน้มของการดันแบบเหมือนว่า sideway ต่อนะคะ เราก็ต้องเก็บทำกำไร แต่ถ้าเป็นการพักตัวเล็กๆ EMA กดเหมือนกัน sideway อ่ะอาจจะแบบเด้ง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 อะไรตรงนี้นะคะ เจอแนวรับแถวๆนี้อาจจะลงยากนิดนึง แล้วก็ถ้าลงมาก็จะมาเจอแนวรับ day ด้านล่างนั่นเองอ่ะภาพประมาณนี้นะคะ เก็บเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทำกำไรเป็น แต่ละรับแต่ละต้านไปแล้วกันนะคะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างจะ sideway หนักมากนะ โอเค งั้นวันนี้มุมมองมีประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้ลงมาก็ไม่รู้จะยังไงต่อนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค มุมมองมีประมาณนี้เลยที่ฝากให้เพื่อนๆดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ